สวัสดีแฟนช่องแฟนเพจและลูกค้าทุกท่านทุกช่องทางนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆ แหล่งรวมรถบรรทุกมือสองและเครื่องจักรกลหนัก ใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ทุกครั้งที่มีคลิปมานะครับสำหรับวันนี้พามาชมรถ 6 ล้อดัม 5 คิวนะครับ ตัวรถนะครับ Hino FC9J DOMINATOR เครื่อง 210 แรงม้านะครับจดทะเบียนปี 2566 นะครับ รถปีใหม่ๆเลย เดี๋ยวมาชมสำเนาทะเบียนนะครับ ปี 66 นะครับ ตามนี้เลย 210 แรงม้านะครับ น้ำหนักบรรทุก 4 ตัน 8 เดี๋ยวไปชมรถกันนะครับสำหรับตัว 210 มี 2 คันนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ แวะมาชมรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับ พิกัดในแมปเลย พิมพ์รถบรรทุกดีๆในแมปแล้วกดนำทางมาได้เลย ดัมพร้อมใช้นะครับ สภาพพร้อมใช้งาน ตัวนี้เป็นยาง 825 สายด่วน 097-789-3235 ID Line นะครับ ID มีแอดนำหน้าเพิ่มเพื่อนมา ขอรูปขอรายละเอียดขอวิดีโอเพิ่มเติมได้สำหรับตัว FC9J DOMINATOR นะครับ คันละ 1,250,000 บาท เท่านั้นนะครับ สดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดมองหารถปีใหม่ๆ ไม่ควรพลาดนะครับ ภายในเอี่ยมๆนะครับ ภายในสีทูโทนสวยมากๆ กรณีไม่สะดวกเดินทางนะครับ สามารถมัดจำจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ชมกันต่อเลยนะครับ เครื่องกริบๆเลยนะครับ ใหม่ๆเลยน็อตไม่มีขยับนะครับ ชอบคันไหนนะครับ เข้ามาจับมาเข้ามาจองได้สำหรับตัว 6 ล้อดัมตอนนี้เรามีหลายคันนะครับ ราคาเบาๆก็มีเริ่มต้น 395,000 เท่านั้น แต่สำหรับ Dominator 210 แรงปี 66 นะครับ คันละ 1,250,000 เท่านั้น วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ